สวัสดีครับเพื่อนๆและผู้ติดตาม วันนี้อินดีแดงชาแนลนะครับ จะพามาดูเด่น มาหน่วย10ใต้นะครับ นี่นะฮะ ตัวเลขเหล่านี้นะครับผมนำมาจากหนังสือที่มีจริงนะฮะท้ายๆคลิปนะครับ ผมจะเอามาให้ดูนะครับตอนนี้ดู สถิติไปก่อนนะครับ อย่างงวดนี้ออกให้มาที่368นะฮะตัวเลขออกมาที่78นะครับ งวดนี้ให้503นะตัวเลขออกมาที่90นะครับงวดนี้ให้2490นะครับ ตัวเลขออกมาที่79นะฮะแล้วก็งวดนี้ก็หลายตัวหน่อย4 24137นะฮะตัวเลขออกมาที่17นะครับแล้วก็งวดนี้ให้056ตัวเลขออกมาที่60นะฮะ แล้วก็งวดนี้ให้652ตัวเลขออกมาที่42นะครับ งวดนี้ให้421ตัวเลขออกมาที่31งวดนี้ให้8195ตัวเลขออกมาที่89นะครับ แล้วก็งวดนี้ให้137ตัวเลขออกมาที่21นะครับแล้วงวดที่ผ่านมานี่เองนะฮะตัว ให้มาที่924ตัวเลขออกมาที่46นะครับสำหรับท่านที่ติดตามผมอยู่นะฮะอินดีแดงชาแนลนะครับก็จะรู้นะฮะว่างวดนี้ ผมตัดชุด เด่นออกมา3ชุดนะฮะ ซึ่งมี ตัวเลข46ออกมาด้วยนะครับงวดนี้ตรงๆไม่ต้องกลับ นะฮะส่วนมากจะตรงๆนะครับ เพราะว่าผมได้จัดหลักไว้ให้แล้ว นอกจากจะมี เหตุการณ์ไม่ปกติเท่านั้นเอง นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะเอา ตัวอย่างมาให้ดูสัก3งวดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดูสัก3งวด นะฮะ รอสักครู่นะครับรอสักแป๊บหนึ่งผมกำลังหาเอกสารอยู่นะครับ นะฮะนี่ไปให้ดูนะฮะ นี่ครับ อย่างงวดนี้ให้3 137ออกที่21นี่ฮะ137คือ2เจ้าเนี่ยถ้าเขาชนกันนะครับเขาจะมาตลอดเลย10 งวดแล้วครับ เนี่ยฮะ นี่ครับ แล้วดูงวดต่อไปเลยครับ งวดต่อไปเลยนะครับ นี่ครับงวดที่ผ่านมานะครับ924นี่ฮะเขาชนกันที่924นี่ครับ924นะครับตัวเลขออกมาที่46นะฮะ แล้วก็ดู งวดที่จะถึงนะครับ นี่ฮะ งวดที่จะถึง ชนกันที่159นะครับนี่ฮะผมจดเอาไว้เรียบร้อยเลยครับ159นะครับ ลองดูดิฮะอยากให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยดูนะฮะ แล้วก็ เลือกเอาตามชอบใจนะครับถ้าบางท่าน ซึ่งดูไม่เป็นหรือจัดหน่วยสิบอะไรไม่เป็นก็คอยดูผมจะทำคลิปออกมานะฮะจะมีเด่นเหนือเด่นใต้นะฮะให้เพื่อนๆดู นะครับ นะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ